เอาค่ะ เอ่อ ตอนเราทำเชิงซ้อนรูปเชิงขั้วเนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะลืมเรื่องมุมและในการหมุนนะ คราวนี้เราพูดถึงมุมนิดนึงก่อนว่า ถ้าเมื่อไรก็ตามมุมที่ตกตามคิวต่างๆเนี่ย แล้วมุมจะหายังไงให้ง่าย เรามานึกถึงก่อนว่าถ้ามุมตกที่ คิว หนึ่ง ก็แสดงว่าจะเป็นมุมแหลม มุมแหลมย่อมเป็นมุมที่เล็กที่สุดนะคะ ต่อไปถ้าเกิดมุม อ่ะ นึกถึง คิว หนึ่ง ก่อน คิว หนึ่ง เนี่ย ต้องนึกก่อนว่าเริ่มจากมุมศูนย์องศา ถูกไหม เพราะฉะนั้นมุมใดก็ตาม ถ้าตกที่ คิว หนึ่ง ก็แสดงว่าเป็นมุมที่อยู่ในตระกูลของอะไรบ้าง ของ พายส่วนสาม พายส่วนสี่ และพายส่วนหก แต่ถ้าเกิดว่ามุมไปตกที่ คิว สอง คิว สอง เนี่ย ให้เรายึดอะไรคะ ให้ง่ายเลยให้ยึดที่พาย พายก็คือเท่ากับเท่าไหร่พาย พายเท่ากับมุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มีค่าเท่ากับพาย ดังนั้นมุมใดก็ตาม ถ้าเกิดตกที่ คิว สอง อ่ะ เราจะดูยังไง คิว สอง ในกรณีที่เป็นมุมที่เราหามาเนี่ย เราบอกว่ามุมเล็กสุดเราได้พายส่วนสาม แต่เราบอกว่าโจทย์ข้อนี้ โจทย์ของเราเนี่ยมันตก คิว สอง ดังนั้นถ้าจากพายส่วนสามแล้วถ้ามันตก คิว สอง เนี่ย เราก็ให้ใช้พาย พาย คือการคือมุมถอยหลังถูกไหมคะ พายลบ พายส่วนสาม ก็จะกลายเป็น สองพายส่วนสาม นักเรียนก็จะได้และมุมที่เราหามุมเล็กสุดได้พายส่วนสามเนี่ย พอตก คิว สอง ก็จะตอบเป็น สองพายส่วนสาม เพราะฉะนั้นเวลาไปตอบก็ต้องใช้ สองพายส่วนสาม นะคะ ในกรณีที่เป็นมุม ไอ้สักมุมสิ ถ้าเป็นมุมพายส่วนสี่ พายส่วนสี่และไปตกที่ คิว สอง เหมือนกัน เราก็ต้องใช้พายลบพายส่วนสี่ พายลบพายส่วนสี่มีค่าเท่าไหร่ สามอะไร สามพายส่วนสี่ ดังนั้นมุมที่เล็กที่สุดคือพายส่วนสี่ แต่ถ้าข้อใดถ้าตกที่ คิว สอง ต้องใช้มุม สามพายส่วนสี่ คราวนี้ พายส่วนหกล่ะ ทวนให้สามตัวเลย สีเหลืองจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน อ่ะ สีแดงดีกว่า ถ้าเกิดว่ามุมนั้นเป็นมุมพายส่วนหก พายส่วนหกมาตกที่ คิว สอง เราจะใช้อะไรคะลูก ใช้ ใช้อะไร พายลบ พายส่วนหก ก็เหลือห้า พายส่วนหก แสดงว่ามุมถ้าตก คิว หนึ่ง ใช้พายส่วนหก ตก คิว สอง ใช้ห้าพายส่วนหก คราวนี้เรามาดูซิว่า ไหนพายส่วนหกแหละก็ต่อเลยละกัน ถ้าเกิดนักเรียนหาได้พายส่วนหกและตก คิว สาม นะคะ ถ้าตก คิว สาม อย่าลืมว่าเวลามันหมุนเนี่ย คือมันหมุนคือมากกว่ามุมพาย แสดงว่าเราก็ต้องใช้พายบวก พายส่วนเท่าไหร่ พายส่วนหก ก็จะกลายเป็นเจ็ดพายส่วนหก นักเรียนก็จะได้แล้วเป็น เจ็ดพายส่วนหกนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นพายส่วนอะไร พายส่วนสาม พายส่วนสามก็ต้องใช้พายบวก พายส่วนสามเป็น สี่พายส่วนสาม แสดงว่า มุมถ้าอยู่ คิว หนึ่ง จะได้พายส่วนสาม อยู่ คิว สอง จะได้สองพายส่วนสาม แต่พอมาอยู่ คิว สาม จะได้สี่พายส่วนสาม คิดต่อสิ ถ้ามาอยู่ คิว สี่ ล่ะ เนี่ย คิว สี่ คิว สาม คิว สี่ เราคงไม่หมุนจากมุมพายนะคะ เราจะหมุนจากอะไร เราจะถอยหลังจากสองพาย เพราะฉะนั้นสองพายเราถอยหลังมาเท่าไหร่ ก็ถอยมา พายส่วนสาม ดังนั้นเราก็ใช้สองพายลบ พายส่วนสาม ก็จะกลายเป็น ห้า พายส่วนสาม ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เป็นส่วนสามอยู่ คิว หนึ่ง ได้อะไร พายส่วนสอง อยู่ คิว สอง สองพายส่วนสาม อยู่ คิว สาม สองพายส่วนสี่ อยู่ คิว สี่ ได้อะไร ห้าพายส่วนสาม แสดงว่าเวลาหาค่า ถ้าเกิดหาค่าแล้ว มุมที่ได้นั้นให้เราหาค่าเล็กที่สุดก่อน และสังเกตว่าตกที่ไหน ก็เลยใช้ลักษณะนี้เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมุมที่เล็กที่สุดอยู่ คิว หนึ่ง ให้ใช้ไปเลยนะคะ พายส่วนสาม พายส่วนสี่ พายส่วนหก ถ้าอยู่ คิว สอง เรียนต้องใช้พาย ลบนะ ถ้าอยู่ คิว สาม ใช้พายอะไรคะ พายบวก ถ้าอยู่ คิว สี่ ใช้สองพาย แล้วลบมุมนั่นเอง ถึงจะได้มุมเกิดขึ้น เพราะนั้นเชิงขั้วต้องหมุนมุมให้ได้ แล้วนักเรียนก็จะใช้มุมได้ถูกต้องนะคะ ครูก็ทวนให้เท่านี้เลยก็กลับมาดูนิดนึง เราก็กลับไปทำการบ้านให้ถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ